สวัสดีครับ พบกันกับเช้าวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ เดือนตุลาสองห้าหกหก วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบนะครับ คลิปนี้ออกนะครับ ก็มีพระสวยๆมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ในราคาเบาๆ สามร้อยห้าสิบ บาท มีโอน มีปลายทาง เอาตามภาพเลยนะครับ เอาตามภาพเลยนะครับ ปิดก่อนได้ก่อน ปิดก่อนได้ก่อน กรอบกันน้ำสวยๆเลยนะครับ ก็เหมือนเดิม ปิดตามภาพ ปิดตามหมายเลขนะครับ ที่ผมจะไล่ไป โอเค มา เริ่มกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง นี่เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะครับ อยู่ในกรอบสวยๆอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ สีแดง หน้าตาคมชัด นี่ เนื้อนี่แห้งเก่ามวลสารเห็นไหมครับ ชัดเจน นี่มีตาชฎา ตารัชกาลที่สี่นะ มีคนบอกผมมาเยอะเลย อ่า ผมก็จะถ่ายทอดเลย นี่เลยนะครับ สวยๆ เป็นเนื้อแดงนะครับ เนื้อแดง นี่เนื้อแดงนะครับ มีองค์เดียวเลย เนื้อแดง รายการที่หนึ่งครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นหวัดนะครับ รายการที่สองครับ นี่ เป็นเนื้อออกดำๆฟ้าๆนะ นี่ แต่เป็นตารัชกาลที่สี่ นี่ไม่ใช่เนื้อดำนะครับ นี่แสงเขาจะออกมาอย่างนี้ เนื้อเขาจะออกฟ้าๆนะครับ ฟ้าๆเข้มๆนะครับ ฟ้าเข้มๆนะครับ นี่เป็นพุทธซ้อน อ่า มีฐานสิงห์ มีแล้วก็มีสมเด็จนั่งสององค์ นี่พุทธซ้อน แล้วก็ตารัชกาลที่สี่ นี่รายการที่สองนะครับ ถึงยุคแน่นอนครับ ตานี้ก็รู้อยู่แล้วว่ารัชกาลที่สี่ ไม่รู้พศยุคต้นนะครับ ยุคต้นนะครับ อ่า รายการที่สองครับ ปิดตามภาพนะครับ ตามภาพ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท มีโอน มีปลายทางนะครับ เบอร์โทรข้างล่างครับ กับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ นี่เนื้อออกฟ้าๆนะครับ ดำๆฟ้าๆนะครับ ฟ้าเข้มๆนะครับ นี่น้ำเงินเข้มก็ได้ อ่า น้ำเงินเข้มก็ได้ นี่นะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับ สวยๆเลย ข้างหลังตารัชกาลที่สี่ นี่ยุคต้นนะครับ ยุคต้นนะครับ เนื้อแห้งๆ สวยๆ เก่าๆ มวลสารจัดๆนะครับ นี่มวลสารจัดๆ นี่เลย รายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เม็ดขาวเม็ดอะไร เนื้อแห้งๆ เก่าๆ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตามอายุงานนะครับ เอ้ย ตามอายุ นี่ ตามอายุ ของพระนะครับนานหน่อยก็มีช้ำมีนี่มีเกาะมีก่อนนะครับธรรมชาติธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะครับนี่สกิปเลยนี่ก็ไม่น่าจะใช่ นี่เป็นพุทธซ้อนนะครับเนื้อออกน้ำเงินเข้มๆนะครับน้ำเงินเข้มๆไม่ใช่ดำนะครับไม่ใช่ดำบอกไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับออกน้ำเงินเข้มๆมวลสารเม็ดขาวเม็ดดำอะไรจัดจ้าน นี่ข้างหลังเป็นตารัชกาลที่สี่นะครับตารัชกาลที่สี่ตาชดา นี่เลยนะครับนี่ รายการที่สี่นะครับปิดตามรายการนะครับสามร้อยห้าสิบบาทมีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ รายการที่ห้านี่เลย พุทธซ้อนนะครับนี่เป็นพุทธซ้อนนะครับนี่เนื้อออกน้ำเงินเข้มๆนี่เห็นไหมครับคมชัด เนื้อหามวลสารนี่จัดจ้านแห้งเก่า นี่เป็นตาชกรนะครับตารัชกาลที่สี่เห็นไหมครับนี่ สวยๆเลยนะครับความเก่าความแห้งนะครับ นี่รายการที่ห้าครับผม รายการที่หกครับ นี่ สวยๆเลยนะครับนี่เนื้อออกน้ำเงินเข้มนะครับน้ำเงินเข้มๆเลยไม่ใช่สีดำนะครับ นี่บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนนี่ตาชกรเข้มสุดยอดเลยนะครับคมชัด บางท่านมองดูเหมือนดำดำเดี๋ยวจะไม่ตรงปกไม่ได้นะครับบอกเลยว่าน้ำเงินเข้มนะครับไม่ใช่ดำ อ่านี่รายการที่หกครับ รายการที่เจ็ดครับนี่น้ำเงินเข้มนะครับเป็นพุทธซ้อนมวลสารจัดๆแห้งๆเก่าๆอยู่ในกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับตาชดาสวยงามนะครับ นี่ น้ำเงินเข้มรายการที่เจ็ดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับคมๆชัดๆอยู่ในกรอบครับอยู่ในกรอบอย่างนี้เลยไล่อย่างนี้ได้อย่างนี้นะครับ นี่ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทมีโอนมีปลายทาง นี่รายการที่เจ็ดนะครับนี่เบอร์โทรครับกับ ไอ ดี ไลน์ พุทธซ้อนหมดแล้วนะครับ อ้าวนี่ เป็นสมเด็จนะครับเนื้อเป็นไงครับอยู่ในกรอบกันน้ำนะครับองค์นี้ นี่เป็นสมเด็จแล้วก็มีครุฑนะครับผมนี่เนื้อมวลสารจัดจ้านนะครับแห้งเก่า นี่ กรอบอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ รายการที่แปด ปึ๊บนี่ข้างหลังนะครับแต่ซูมให้ดูนะครับจัดจะเห็นไหมครับเม็ดขาวเม็ดอะไรเยอะแยะเลย สวยงามนะครับ นี่ รายการที่แปดครับผม รายการที่เก้าครับนี่มีเยอะพอสมควรนะครับมีเยอะพอสมควรนี่มวลสารจัดจ้านเลยนะครับเม็ดขาวเม็ดดำ นี่เม็ดขาวเม็ดดำนี่โอ้โหเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เม็ดแดงนี่รายการที่เก้านะครับนี่สวยๆเลยนะครับเป็นสมเด็จเกียรติเอียงซ้ายเห็นไหมครับสวยงามนะครับของพระทะลุซุ้มด้วย นี่จัดจ้านนะครับมวลสารชุดนี้เป็นลัง ของพี่ท่านนี้สวยจริงๆทุกองค์นะครับแฟนๆนี่ติดตามกันเยอะแยะเลยนะครับไล่ทีไรไม่เหลือนะครับไม่เหลือครับลังนี้ นี่ รายการที่เก้าครับ ตามหมายเลขเลยนะครับตามรายการที่ผมบอกนะครับนี่เบอร์โทรข้างล่าง รายการที่สิบครับนี่เป็นไงครับมวลสารมีหูด้วยนี่ สุดยอดเลยนะครับ นี่มวลสารโอ้โหเป็นไงครับ นี่ จัดจ้านสวยๆนะครับนี่เลยรายการที่สิบครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ นี่เลยนะครับ ที่สิบ กินกาแฟร้อนๆเลยนะครับเป็นหวัดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ นี่พิมพ์ทรงสวยๆเนื้อแกร่งๆนะครับมวลสารจัดๆเอากันอย่างนี้เลยแตกลายงากันนี่ บอกเลยว่าลังของพี่ท่านนี้นี่ไล่ทีไรไม่เหลือนะครับราคาเบาๆอยู่ในกรอบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับพระนี่ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ นี่มวลสารจัดจ้านต้องอยู่ที่พระด้วยนะครับต้องสวยด้วยนะครับสวยงามนี่น่าเก็บน่าใช้น่าเป็นของฝากของขวัญนะครับมีพี่ท่านหนึ่งซื้อไปแจกงานบวชนะครับเยอะมาก แจกผู้หลักผู้ใหญ่แกบอกเนี้ยนี่ดีกว่าไปซื้อของขวัญแกบอกเออแล้วก็ได้พุทธคุณได้ของสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้คิดได้ไงไม่รู้นะครับผมก็ชอบเลยในไอเดียของท่านนะครับดีกว่าไปแจกผ้าอะไรเช็ดหน้าว่าอะไรอย่างนี้มันก็มันก็ใช้ไม่ได้นะอันนี้นี่โหรับรอง คิดถึงกันนาน <laughs> คิดถึงกันนานนะครับคิดถึงกันนาน <laughs> ถ้าเป็นของฝากของขวัญเนี่ยคิดถึงกันนานบอกเลยเลยว่าคิดถึงกันนานๆเลยแหละ <laughs> เห็นจับพระกันมาทีไรก็คิดถึง อ่ารายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดอันนี้อ่า พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันนะครับปิดก็เหมือนเดิมสามร้อยห้าสิบครับผมมีโอนมีปลายทางครับ รายการที่ สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบสอง นี่โอ้โห ดูครับนี่เหมือนเครื่องสังกะโลกเลยนะครับเนื้อเนี่ย แตกลายงงลายงาเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับนี่ มวลสารจัดจ้านนะครับนี่ อือหือสวยๆจริงๆสวยจริงๆตามภาพนะครับตามภาพนะครับ รายการที่สิบสองครับ แล้วก็ปิดตามรายการนะครับบอกหมายเลขให้ถูกตรงปกแน่นอนครับ สิบสอง รายการที่สิบสามครับดูได้เลยครับแต่ละองค์นี่ ของลังพี่ท่านนี้นี่สุดยอดจริงๆนะครับเนื้อเก่าแห้งถึงยุคครับผม นี่รายการที่สิบสามนะครับ มันจะสะท้อนแสงนิดนึงนะเพราะเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับอย่างดีไม่ต้องไปแตะต้องอะไรเลยนะครับป้ายนี้เก็บได้เลย นี่ รายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสี่ครับ นี่โอ้โห มวลสารเลยครับเม็ดขาวเม็ดดำอะไรนี่จัดจ้านเนื้อนี่ ดูดิครับแห้งเก่านะครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆนี่แตกรายงานสวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ติดตามรายการนะครับ รายการที่สิบสี่ นี่ สิบสี่แล้ว รายการที่สิบห้าครับ นี่เด็ดอันนี้ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับนี่แต่เนื้อนี่แห้งเก่าสวยงามมากใครรู้ผู้รู้ปิดได้เปรียบครับ นี่ผมไม่รู้ผมไลค์อย่างเดียว แล้วก็ซูมให้ดูตามภาพให้เห็นจะๆนะครับจะได้วิเคราะห์ได้พิจารณากัน นี่ ครับผม นี่ หลัง โอ้รอเรือรอเรือทั้งนั้นเลย ก็อะไร มันยันหรือเป็นรอเรือก็ไม่รู้นะอ้าวค่อยรู้ปิดนะครับตัวเอสด้วยข้างบนเนี่ย เออผมไม่รู้ นี่แต่เนื้อนี้แห้งเนียนแก่งเก่านะครับตัวหนังสือ รอลิงรอเรือพวกอะไรอย่างเงี้ยคมชัดเห็นไหมครับ นี่ อ่ะใครรู้ก็ปิด รายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบหกครับ นี่ ดูนะครับมวลสารเห็นไหมครับเม็ดขาวเม็ดดำนี่เต็มไปหมดเลยองค์พระนี่นะครับเนื้อนี่เนียนกิ๊บนี่เห็นไหมครับมวลสูงมวลสารจัด นี่ เลี่ยมให้อย่างดีเห็นไหมครับตามภาพเลยนะครับถ้าอย่างนี้ไม่จัดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะนี่ นี่สิบห้าแล้วนะครับนี่รายการที่สิบหกนะครับ นี่ สวยอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ นี่โอ้โหแห้งเก่าเลยนะครับนี่นี่นี่เป็นสมเด็จแล้วก็มีครุฑนะครับด้านล่าง นี่ เอาแบบจะๆเลยนะครับนี่ให้ดูกันจะๆนี่นะครับเนื้อนงเนื้อในนี่จะได้ดูพิจารณากันง่ายๆครับนี่ นี่เลย รายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบแปดครับ นี่เลย มวลสารจัดจ้าน คมชัด <coughs> อ๋อมิโลเป็นสมเด็จเผ่านะครับ นี่เป็นรายการที่สิบแปดครับ จัดเลยนะครับ คมๆสวยๆ สิบแปด อ๋อเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร เดี๋ยวคุณหาไม่เจอ รายการที่สิบเก้าครับ นี่เนื้อแห้งๆแตกลายงาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยคมกริบเลยนะครับ ทุกอย่าง นี่มวลสารจัดจ้าน นี่ นะรายการที่ สิบเก้านะครับ นี่มวลสารเป็นไงครับ จัดจริงๆครับ พระลังพี่คนนี้ ไลฟ์ทีไรไม่เหลือนะครับ นะรายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบครับ นี่โอ้โห เป็นไงครับ แห้งเก่ามาก สวยๆเลยนะครับ ดู ชัดเจนชัดเจน นี่เลย รายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่เลย นี่ด้านหลังก่อนแล้วก็ตามไปด้านหน้านี่เลยนะครับเนื้อฉ่ำๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เนียนๆนี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ มวลสารจัดๆเห็นไหมครับ ตามภาพเลยนะครับ แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะครับ ทุกรายการ นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว รายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ จะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในกรอบพลาสติกกันน้ำนะครับ เลี่ยมกันน้ำนี่แต่เห็นครับ แต่เห็นนี่นี่นะเนื้อโอ้โหเป็นไงครับ แตกลายงาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย รายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่พร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลย การที่ยี่สิบสอง การที่ยี่สิบสามครับ นี่ ชัดเจน คมชัดนะครับนี่ การที่ยี่สิบสามนี่ให้ดูกันจะจะนี่แตกลายงงลายงากันแบบนี้สวยๆเม็ดขาวเม็ดดำนี่เลย นี่รายการที่ยี่สิบสามนะครับสวยๆเลยเอียงซ้ายนะครับเกตเห็นไหมครับสวยงามมากทะลุซุ้มด้วย นี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ นี่อ๋อมีนั่งคุดอีกนะครับ นี่นั่งคุดอีกคมชัดสวยมวลสารจัดจ้านแตกลายงานะครับ อ่านี่เลย นี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ นี่เนื้อแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยยี่สิบห้านะครับ นี่ นี่เลยนะครับสวยงามสวยงาม นี่ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกครับ นี่โอ้โห มวลสารจัดจ้านจริงๆครับองค์นี้ มันสวยมากเลยเนี่ยนี่แก่งเห็นไหมครับมวลสาร ขาวดำแดงเต็มไปหมดเลยซุ้มเซิมมีขอบกระจกด้วย ขอบกระจกด้วยโอ้โหด้านหลังยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับมวลสารจัดจ้าน นี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ <coughs> โทษทีนะครับเป็นหวัดนะครับ หกนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ นี่ ลังพระพี่ท่านนี้สวยจริงๆนะครับผมไล่ทีไรไม่เหลือนะครับไม่เหลือสวยจริงๆกับราคาเบาๆนะครับเลี่ยมกรอบอย่างนี้เลยสามร้อยห้าสิบบาทนี่มันแบบเอื้อมถึงนะครับมันแบบอื้อหือ พอดีพอดีเลยนะครับสะสมเป็นของฝากของขวัญเนี่ยวันงานแต่งงานบวชนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่แจกได้เลยนะครับเออเป็นของขวัญได้เลยนะครับ นี่ เอาไปเลยนี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ สิบเจ็ดละ ยี่สิบแปดครับ นี่มีจุใจเลยครับจุใจเลยนะครับแบ่งปันกันได้พอเพียงนะครับนี่มวลสารจัดจ้าน รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มวลสารจัดๆแห้งๆเก่าๆยี่สิบแปดครับ ยี่สิบเก้าครับ นี่ เอากันแบบจะๆเลยนะครับให้ดูกันแบบ สวยๆเลย นี่ ยี่สิบเก้านะครับ สามสิบครับ เอ้โอ้โห นี่พิมพ์พระประธานนะ หนาๆปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างนี้เนี่ยคือพิมพ์พระประธานแล้วมีหมุดปักด้วยนี่ มี หมุดตรงกลางด้วยนะครับนี่สวยงามจริงๆข้างหลังเป็นตาชกรเนี่ยคมชัดเลยเห็นไหมครับนี่ของรัชกาลที่สี่ครับอย่างนี้ชัวร์ครับชัวร์ ยุครัชกาลที่สี่ชัวร์ครับนี่เขามีสัญลักษณ์บอกอยู่ อ่า รายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ นี่โอ้โหแตกรายงานอย่างนี้เลยนะครับสวยๆนี่โอ้โห นี่ เม็ดมวลสารนี่ครับแดงดำนี่ ดูสิครับ สามสิบเอ็ดครับ ตามด้วยสามสิบสองครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับแต่ละองค์มันสวยจริงๆนะครับเนื้อนี่ ยังกระหยกเลยนะครับแกร่งมาก หยกขาวเลยนะครับ แต่เนื้อออกนวลๆน้ำผึ้งน้ำผึ้ง นี่ข้างหลังนะครับมวลสารจัดจ้านจัดจ้าน นี่ สามสิบสองนะครับ ดูกันจะๆนะครับตามภาพ สามสิบสามครับเป็นสมเด็จเผ่านะครับนี่โอ้โหเนื้อเนียนละเอียดยิบเลยนะครับคมชัด ถึงยุคถึงยุคนี่ สามสิบเอ็ดครับ สามสิบสองครับ นี่เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับสมเด็จแหวกม่านสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ <coughs> ปอมกรอบกันน้ำนี่เนี่ยมวลสารจัดจ้านเลยนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ นี่ สวยจริงๆนี่เลย นี่ เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่ละสามสิบห้าครับ นี่เนื้อแตกรายงานแบบอย่างนี้เลยนะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับอ่าข้างหน้าคราวนี้โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับเอาดูนิดเดียวก็พอรายการนี้รับรองไปก่อนเพื่อน <laughs> รับรองเสด็จก่อนเลยนะครับตรงนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆ สวยจริงๆนี่ครับ สามสิบห้านะครับ โอ้ยโทษทีนะครับ เป็น เป็นหวัดนะครับ ไอนะครับ สามสิบหกครับ นี่ โอ้โห เป็นสมเด็จแล้วก็ฐานสิงห์นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่มีอะไรทุกอย่างเลย เนื้อนี่แห้งเนียนมากๆ สวยจริงๆนี่เลยนะครับ เอาตามภาพเลย รายการที่สามสิบหกนะครับ นี่มวลสารจัดจ้านนะครับ นี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ดครับ นี่ ส่วนจริงๆนี่เบอร์โทร เบอร์โทร เบอร์โทร มีคนถามหาละ สามสิบเจ็ดนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่จัดจ้านเลย นี่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนี่เลย อันที่สามสิบแปดครับ นี่ ตามภาพเลยนะครับ ตามภาพเลย มวลสารจัดๆนี่สามสิบแปดนะครับ พร้อมกรอบสวยๆ สามสิบเก้าครับ นี่ เป็นไงครับ มวลสารจัดจ้านแห้งเก่าสวย นี่สามสิบเก้านะครับ มวลสารจัดๆเห็นไหมครับ เต็มเลย อย่างนี้ไม่จัดไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นี่สามสิบเก้านะครับ สี่สิบครับ โอ้โหไงครับ ดูจากภาพเลยนะครับ ไม่วิจารณ์แล้ว สวยยาก มันสวยจริงๆครับ ดูมวลสาร นี่ ยุบยุนแยกแห้งเก่า มวลสารจัดๆ โอ้ นี่เลยพิมพ์ทรง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นี่ นะครับ นี่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ตามภาพเลยนะครับ รายการที่ สี่สิบเอ็ด รายการละ สามร้อยห้าสิบ บาท มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ ผม สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบสอง ครับ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยจัดจ้านนะครับ แห้งเก่า นี่ นี่ สี่สิบสอง สี่สิบสามใช่ไหมสี่สิบสอง สี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองมีหูด้วยไหมครับสวยงามนะครับนี่ นี่สี่สิบสอง สี่สิบสามครับ นี่มีลงทองแล้วนะครับองค์นี้เห็นไหมครับลอกล่อนไปหมดแล้วเห็นไหมเปลวๆนะโอ้โห เนื้อนี่จัดจ้านมากนะครับ จัดจ้านจริงๆจัดจ้านจริงๆ นี่ นี่เลย สี่สิบสาม โอ้โหสวยจริงๆนะครับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะครับนี่สวยๆเลย นี่ครับมวลสารจัดจ้าน รายการที่สี่สิบสี่นะครับ รายการที่สี่สิบห้าครับนี่โอ้โห สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ พิมพ์พระประธานนะพิมพ์พระประธานนะ สวยนะครับ นี่โอ้โหดูเนื้อดิครับนี่แห้งเก่านะครับสวยงามสวยงาม นี่ สี่สิบห้านะครับ สี่สิบหกนะครับนี่ สวยจริงๆสวยจริงๆตามภาพเลยตามภาพเลยสี่สิบหกครับ นี่ สี่สิบเจ็ดครับ นี่เลยโอ้โหเป็นไงครับเนื้อนี่เหมือนเนื้อกลางใสเนื้อปูนเพชรเลยนะแต่ไม่ใช่นะครับนี่แกร่งจัดเลยนะครับดูดิ โอ้โห สวยจริงๆนี่มวลสารดูครับดูนะครับเม็ดดำเม็ดขาวอะไรเนี่ยมันจุดยอดจุดยอดนี่ นี่เลยนะครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบแปดครับ นี่ เนื้อออกน้ำผึ้งเลยนะครับองค์นี้นี่เก่าแห้งสุดยอดมากสุดยอดมากเหลืองเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ อ๋อนี่เขามีอะไรเนี่ยโอ้โห เป็นลายกระหนกหรืออะไรไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับดูกันนะครับผู้รู้ปิดแต่เนื้อนี่แห้งเก่ามากเห็นไหมครับ นี่ ลายกระหนกนะครับนี่โอ้โห โอ้โหเก่าสุดยอดนะครับ นี่สี่สิบแปดครับ สี่สิบเก้าครับ ดูครับ นี่ สวยจริงๆ นี่เกรดนี้เกรดนี้เอียงเลยไหมครับ นี่สวยจริงๆนะครับ เนื้อนี่จัด มวลสารก็จัดเห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดขาว แห้งๆแตกรายงานสวยๆนะครับ ยุบยุ่นแยกถึงยุคถึงยุค นี่สี่สิบเก้านะครับองค์นี้ ห้าสิบครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ นี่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 เห็นไหมครับ มีมีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ เป็นไปได้ไง นี่รายการที่ห้าสิบโอ้โห มีอิฐ มีตรงอิฐแดงเห็นไหมเด็กไหลเปล่านี่เม็ดพระธงพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห นี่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 สุดยอดเลยนะครับ องค์นี้ นี่นี่มวลสารจัดเต็ม สารจัดเต็มจริงๆครับองค์นี้ โอ้โห เอารายการที่ห้าสิบปิดท้ายพอดีเลยนะครับ วันนี้มีห้าสิบรายการนะครับ รายการละสามร้อยห้าสิบบาท เบอร์โทรนะครับ กับ ไอ ดี ไลน์ นี่ ก็อยากจะ ดูให้ทันเพื่อนก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเด็ดๆสวยๆเหมือนแบบนี้เลยร่างนี้เลยนะครับ มาต่อเติมกัน ขอบคุณครับ